แกะกล่องกล้อง กำหนดให้ตัวนี้เป็นตัวที่1 Wi-Fi Camera ก็มี Memory Card 64 จิก แล้วก็จะมี อะแดปเตอร์ 12 โวลต์ 2 แอมป์ แล้วก็ตัวพวกขากล้อง นี่จะกำหนดเป็นตัวที่1ซีลมาอย่างใส่เป็นฟองน้ำกันกระแทกมาด้วย อุ้ยนี่เด็ด นี่กล้อง ก็ ตัวนี้จะให้หมายเลขเป็น QZ แล้วกัน เบอร์ 1
สต็อปยัง
สต็อปยัง เอาพักไว้เหรอ?